สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง Devil Boy อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา ลองดูตัวใหม่ครับ ตัวที่เพิ่งเข้าใหม่ รันงิคุอสูร เราจะมาดูดิว่ามันน่าเล่นไหมครับ ตัวใหม่ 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 ตัวนี้เลย อย่างแรกเลยเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า รันงิคุอสูร ขั้นเก้า ในช่วงเวลาปลดปล่อย สกิลไม่สามารถกู้ ไม่สามารถถูกเพิ่มผลบัฟ สร้าง damage ต่อสถานะเลือดไหล damage เพิ่มยี่สิบ แล้วก็มาขั้นสิบสาม damage สุดท้ายเพิ่มยี่สิบ เลือดไหลอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ ดู skill อันนี้ก่อน skill แรก แทงคมใบมีดเกิดขึ้น มีโอกาสทำให้ศัตรู มีโอกาสสูงทำให้สับสน ห้ามฟื้นฟูเลือด skill ที่สอง อ๋อ skill ที่สองนี่ไงเลือดไหล
いらっしゃい。
เดี๋ยวเราลองไป ไปลองกันดีกว่าครับ
いらっしゃい。
อันนี้ไม่มีอะไรครับ แค่มาลองดูเฉยๆ ตอนนี้ ลองอันตีไปทิ้ง
綺麗でしょ。
ปึ๊บ โอ้ ฟื้นฟู เอช พี ต่อเนื่อง เพิ่มความเสียหายโจมตี มาพร้อมพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู สามเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตัวนี้น่าเล่นนะครับเนี่ย ตีเป็น เอช พี เนี่ย ยิ่ง เอช พี ศัตรูเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งตีแรงขึ้น มันจะเพิ่มเลือด เฮ้ย น่าเล่นอ่ะ อยากได้เลยอ่ะ skill ที่สอง skill แรก ไม่ skill ที่สอง ได้รับโล่ เท่ากับ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้รับโล่ ก็ skill ที่สอง เกาะ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ศัตรูเลือดไหล อ๋อ skill ที่สอง ศัตรูเลือดไหลครับ อ๋อ ถ้าขั้นเก้าใช้ skill ที่สองเลือดไหล แล้วก็ใช้ ulti พวกนี้จะแรงขึ้น นี่น่าเล่นอ่ะ ห้ามฟื้นฟู และเพิ่ม เอช พี ทุกรูปแบบ อันนี้ลองปลดปล่อยเลยนะครับ
楽しんでいきなさいよ。
ฟื้นฟู เอชพี
覗きなんて野暮ね。そんなに見たいならいらっしゃい。秘密ってのはね、
เลือดไหล ผู้ศัตรู
暴かない方が
ดูฝั่งศัตรู
いいこともあるのよ。綺麗でしょ。
อ๋อ
秘密ってのはね、暴かない方が
โอ้ skill แรกสับสน
いいこともあるのよ。捕まえた。
ศัตรูโดน skill แรกสับสน
逃がさないわよ。
skill ที่สอง เลือดไหล
綺麗でしょ。綺麗でしょ。
ulti ulti ไม่มี แค่จะเพิ่มเลือด
捕まえた。逃がさないわよ。
นี่น่าเล่น
綺麗でしょ。
โหดนะเนี่ย
はっ。捕まえた。逃がさないわよ。
ต้องเก็บสะสมหินก่อน
綺麗でしょ。綺麗でしょ。
โอเค อันนี้มาลองดูแค่นี้ครับ รีวิวตัวใหม่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอื่นกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ทำแค่ตัวของรันงิคุอสูรเฉยๆ